สวัสดีครับพลจาก Thanya Auto ครับ วันนี้นะครับพามาชมนะครับรถ Tesla Model Y อีก 1 คัน คันนี้เป็นนอกสถานที่นะครับ ตามเดิมนะครับ เหมือนเดิมเราเองก็ทั้งในร้านและก็นอกสถานที่ขอให้บอกกันมาอ่ะวันนี้เรามาดูนะครับว่าในส่วนของตัว Tesla Model Y คันนี้ทำอะไรบ้างอ่ะเรามาลองดูครับ หลักๆเลยก็ในเรื่องของการติดตั้งของ Tesla ก็คือรู้ๆกันอยู่เนอะยอดนิยมเลยก็คือด้ามยกนะครับ พร้อมกับตัวประตูดูด สินค้าก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นแบรนด์ของ yuxi Space เพราะอะไรเพราะ yuxi รับประกันให้ 2 ปีนะครับ แล้วก็ yuxi เป็นผู้ผลิต ในการเปลี่ยนสี ตัวนี้นะครับ ก็จะมีสวิตช์นะครับ ในการเปลี่ยนสีอยู่ที่ประตูหน้าขวา นะ ก็ชอบสีไหนเฉดไหนนะครับ ก็เลือกเปลี่ยนสีกันได้เลย หรืออยากจะให้เขา fade นะครับ ก็เลือกให้เขา fade ได้นะครับ ในส่วนของตัว yuxi Space แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว Rainbow นะครับ จะเป็นไฟเลี้ยว เป็นไฟแบบไฟวิ่งนะครับ ประตูนะครับ ก็เป็นประตูดูดนะครับ ในกรณีที่เราปิดไม่แน่น เขาก็จะดูดเข้าไป ทั้ง 4 บานเลย นะครับแค่แปะเข้าไปเฉยเขาจะดูดกลับเข้าไปให้ออโต้นะครับ พร้อมกับในเรื่องของตัวป้องกันการหนีบนะครับ ประตูดูดตัวของ yuxi Space ก็จะมีป้องกันการหนีบมาให้ โอเค แล้วก็ในส่วนของภายใน ขาดไม่ได้ก็คือ Ambient Light แล้วกับพิเศษนะครับกับรถคันนี้ก็คือจะเป็นรถตัวใหม่โมเดล Y ที่เป็นเลือกภายในได้ ลูกค้าเลือกมากดออปชันมาเป็นภายในขาว ผมบอกเลยว่า สวยมากนะครับ รถขาวภายในขาว คันนี้เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือพวงมาลัยยอกตัว 2.0 นะครับ ที่เหมือนกับโมเดล S ตอนนี้รอพวงมาลัยเข้ามานะครับ ตอนนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนว่าในส่วนของตัว Ambient Light นะครับ กับรถที่เป็นภายในสีขาว เห็นไหมครับว่ามันตัดกันค่อนข้างเด่นมากครับ มันจะขับสีออกมาได้ชัดเจนมากกว่า เรามาดูการเปลี่ยนสีนะ เห็นไหมครับ เขาขับสีออกมาได้เยอะนะครับ ในส่วนของตัวเบาะภายในที่เป็นสีขาว เห็นไหม แล้วก็ เลือกในส่วนของตัวเมนู ถ้าเลือกให้เขากระพริบ ให้เขาเฟดนะครับ พวกนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ ในส่วนของตัวเมนู เห็นไหมว่าในส่วนของตัวสีของ Ambient Light มันถูกขับขึ้นมา ให้ดูฉ่ำนะครับ ดูใสดูสว่างมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของตัวโหมดดนตรีก็ยังมีให้เลือกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะกระพริบเล่นตามเสียงเพลงนะ พวกนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าในส่วนของตัว Ambient Light อ่ะ กับภายในขาวอ่ะผมบอกเลยว่า เด็ดมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอก็เป็นหน้าจอตัวใหม่นะครับเป็นตัว 6.8 นิ้ว ตัวนี้พร้อมกับตัว Apple CarPlay พร้อม Apple CarPlay นะตัวนี้แล้วก็มีกล้องหน้าด้วย ไม่ใช่แค่ Apple CarPlay อย่างเดียวมีกล้องหน้าให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูในส่วนของตัวหน้าจอแต่ผมปิดประตูให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูกล้องหน้าก่อนในนี้ตำแหน่งของกล้องหน้านะครับ ตัวนี้กล้องหน้าจะติดอยู่นะครับหลังป้ายทะเบียน แล้วก็สามารถปรับองศาได้สูงต่ำได้ ลูกค้าแต่ละท่านนะครับเพื่อนๆแต่ละท่านอยากได้ระยะไหนก็มาสามารถปรับตั้งได้ สามารถเลื่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว จอนะครับ เดี๋ยวผมปรับให้ โอเค ดูนะครับถ้าในส่วนตัวจอถ้าเราพร้อมในการใช้งานเข้าเกียร์นะครับหน้าจอจะกลับขึ้นมา เป็นหน้าจอที่พร้อมใช้งานก็คือเข้าเกียร์ D นะครับแล้วก็สามารถเลือกกล้องหน้าได้ ตัวนี้เห็นไหม แล้วกล้องเขามีความชัดความละเอียดค่อนข้างสูงมากนะครับในเวลากลางคืนยังมีไฟหน้าที่ช่วยเพราะงั้นมองเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนแน่นอนสำหรับเวลากลางคืนหรือฝนตกตัวนี้ผม test มาให้หมดแล้ว ก่อนที่เราจะ ทุกครั้งที่เราเข้าเกียร์ D แล้วเราเดินหน้ากล้องเขาจะกลับเขากล้องหน้าจะทำงานให้ auto นะครับถ้าวิ่งเกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาจะตัดกลับมาเป็นหน้าจอหลัก เหมือนเดิมนะครับเพราะงั้นทุกครั้งที่เราเข้าเกียร์ D แล้วออกตัว กล้องหน้าจะทำงานให้ auto นะครับเพราะงั้นก็จะปลอดภัยมากขึ้นในกรณีที่มีอะไรขวางอยู่ด้านหน้านะครับมีเด็กมีอะไรที่เราจะออกจากบ้านนะครับตัวกล้องหน้าก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับจากกล้องหลักของเรา นะครับกล้องหลังเราจะมีให้หมด3ตัวนะครับก็จะมีกล้องหลังมีกล้องด้านข้างแต่ไม่มีกล้องด้านหน้าเพราะงั้นกล้องด้านหน้าและทำงาน auto ในขณะที่เราออกตัวครั้งแรกผมว่าเป็นสิ่งที่ปลอดภัยมากขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการใช้งานตัวอื่นนะครับก็หน้าจอสามารถเลือกได้โดยผ่านตัวปุ่ม multifunction ตัวนี้ เราสามารถเลือกตัวนี้ได้เลยครับ setting ต่างๆนะครับหรือว่าในส่วนของตัวหน้าจอเราอยากที่จะปรับตั้งนะครับ เป็น touch screen ด้วยนะครับที่หน้าจอเราสามารถเปลี่ยนธีม เห็นไหมครับรูปแบบ ของตัวหน้าจอเราสามารถเลือกได้ แต่ถ้าโดยส่วนตัวผมชอบใช้ตัวนี้ อย่างที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้ก็คือใช้ตัวนี้แล้วก็หน้าจอเป็นทัชสกรีนถ้าเราไม่เลือกจากปุ่มมัลติฟังก์ชันใช้เป็นทัชสกรีนได้เลย ตัวนี้แล้วก็ค่อนข้างลื่นด้วย นะครับตัวนี้ แล้วก็สามารถปรับตั้งเข้าข้อมูลต่างๆนะครับภาษาเวลานะครับ แรงดันลมยางพวกนี้สามารถเปิดปิดข้อมูลได้หมดเลยการใช้งาน นะอย่างที่ผมบอกนะแล้วก็แสดงข้อมูลต่างๆนะครบถ้วนเลย รายละเอียดจากหน้าจอหลักเข้ามาที่หน้าจอหลังพวงมาลัยตัวนี้ ที่เป็นตัวขนาด 6.8 นิ้วแล้วก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็น 6.2 นิ้วแต่จะไม่มี Apple CarPlay นะ 6.2 เล็กกว่านี้นิดนึงนะครับลักษณะทรงเดียวกันไม่มีกล้องหน้า นะครับหรือลูกค้าอยากติดกล้องหน้าเพิ่มก็สามารถ add เพิ่มได้ในส่วนของตัวหน้าจอ 6.2 แต่ตัวนี้เป็นหน้าจอ 6.8 นะครับมาให้ครบหมดแล้ว ทั้งกล้องหน้า Apple CarPlay นะครับ ฟังก์ชันต่างๆมาครบหมดเลย โอเคอันนี้อีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าใช้นะครับแล้วก็การบังแอร์ของเขาจะบังไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดจะให้โดนหน้าหรือโดนตัวเต็มๆอาจจะบังนิดนึงนะครับแต่ด้านข้างนะครับเขาออกมาเต็มๆออกมาปกติเลยเพราะงั้นดีกว่าหน้าจอ ตัว 9 นิ้วหรือ 10 นิ้วที่วางอยู่ บนแดชบอร์ด นะครับถ้าสังเกตนะครับเพื่อนๆสังเกตก็คือตัวหน้าจอตัวนี้จะอยู่บนคอพวงมาลัย เพราะงั้นจะไม่ได้อยู่ที่ตัวแดชบอร์ดถ้าอยู่บนแดชบอร์ดที่ผมเคยใช้อ่ะมันบังแอร์ค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะงั้นแอร์ไม่โดนเลย เพราะงั้นตัวเนี้ยน่าใช้กว่านะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้ว แล้วก็เหมือนเดิมในส่วนของตัวหน้าจอ จอกลางก็ปรับสีทิศทาง ตัวนี้นะครับเพราะงั้นองศาจะเข้าหาตัวได้มากขึ้นกว่าเดิมสูงต่ำเงยได้ นะครับ ตัวจอนะครับด้านหลังขาเขาจะเป็นหัวบอลจอยนะครับเพราะงั้นจะค่อนข้างหนืด นะครับวิ่งไปไม่สั่น แล้วก็การทัชสกรีนจะง่ายมากขึ้น เห็นไหมครับเราสามารถเท้าที่คอนโซลกลางแล้วก็กดใช้งานได้เลย พวกนี้ นะเราทัชสกรีนได้เลยเพราะงั้นมันง่ายจากของเดิมถ้าเพื่อนๆใช้อยู่พี่ๆใช้อยู่ลองดูเราจะต้องเอื้อม บางทีต้องเอื้อมตัวขึ้นมาเพื่อไปกดนะครับเพราะงั้นการควบคุมแอร์การใช้งานอะไรต่างๆก็จะง่ายมากขึ้น นะ โอเคนี้ในส่วนตัวหน้าจอนะครับ Ambient Light ไปแล้วนะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือในส่วนของตัวนี้เลย ให้เพื่อนๆดูก็คือในส่วนของตัวม่านนะครับ ตัวนี้ จะใช้เป็นแบบ ไฟฟ้าเป็นแบบขุ่นและเห็นไหมครับ ใช้แค่สวิตช์นะครับ เปิดปิดก็จะช่วยกันแสงและกันความร้อน ตัวนี้ นะครับก็จะเป็นฝ้านะครับติดขึ้นกับตัวหลังคาได้เลย ก็ไม่ต้องดัดแปลงอะไรมากนะครับไม่ต้องตัดต่อ ตัวนี้แล้วก็ไม่เสียพื้นที่สเปซนะครับที่ลูกค้าหลายๆคนบอกว่าแล้วถ้าเกิดใช้เป็นตัวม่านไฟฟ้าที่เป็นแบบเรียบนะครับสไลด์ขึ้นที่ใช้เป็นผ้าเลยแบบเรียบตัวนั้นมันจะ เสียพื้นที่นะครับบนศีรษะตรงนั้นออกไปก็จะเสียลงไปประมาณสัก10เซนด้านหลัง15เซน ประมาณนั้นลูกค้าบางคนบอกไม่ชอบ ไม่อยากเสียพื้นที่ก็ใช้ตัวนี้แทนได้ครับ ก็จะมืดปิดให้หมดเลย นะครับแล้วก็ก่อนจะติดตัวนี้จะติดฟิล์ม ข้างบนอีกก็ได้นะ ลูกค้าบางคนก็ติดฟิล์มสัก 40% ช่วยเพิ่มไปอีกนะครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่ต้องติดฟิล์มเลยนะครับปล่อยไปเลยแล้วก็ใช้แค่สวิตช์กดแค่นี้ครับ ก็ค่อนข้างสะดวกครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆค่อยๆดู นะครับ ผมกดให้ดูนะ แล้วก็จะแผ่นให้ดูนะครับหลายๆมุม การใช้งานนะครับ ก็จะค่อนข้างง่าย ตัวนี้ แล้วก็พวก ambient light นะครับอย่าง ambient light ที่หลังเบาะอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับพอมันเป็นสีขาวอ่ะมันขับสีของไฟขึ้นมาค่อนข้างเยอะ นะครับ เพราะงั้นไฟมันจะเด่นมากครับมันจะชัดและสีมันจะสว่างชัดใสกว่านะครับที่เป็นภายในสีดำ โอเคสำหรับคันนี้ก็เบ็ดเสร็จอยู่ที่เท่านี้โดยสินค้าทั้งหมดเป็นของ yuxi Space นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับสินค้า yuxi Space ก็รับประกันให้2 ปีเต็ม โอเค ก็ จบนะครับสำหรับรถลูกค้านะครับ Tesla Model Y คันนี้ที่เพิ่งออกรถมาแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปส่งมอบกันโอเคก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้กับพล Thanyaauto ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ